สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะสูตรของเราวันนี้จะเป็นคลุมสี่หมายเลขนะคะสลับสิบกับห้าสิบนะคะแบบไหนไปดู หน้าตาสูตรของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหมายเลขที่จะทำให้เราตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีแค่สองหมายเลขเท่านั้นนะคะคือหมายเลขสามสิบสามและหมายเลขสิบห้านะคะเพราะเป็นสีดำที่เราไม่ได้ลงไว้ส่วนสีแดงนี่เราคลุมทั้งกระดานไว้แล้วนะคะโอเคสูตรนี้จะทำให้เราหาเงินได้หรือไม่ไปดูนะคะพี่คะ โอเค ไปดูค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะหมายเลขแรกออกมาที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ลงมาที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดแบบนี้นะคะพี่คะอาจจะจ่ายน้อยนะคะเพราะว่ายี่สิบเอ็ดต่อให้เป็นสีแดงแล้วก็กลุ่มสีหมายเลขนะคะแต่ก็จ่ายน้อยเพราะว่าลงที่ตำแหน่งสิบใช่ไหมโอเคเราจะตามทุนคืนด้วยการเพิ่มไป
นะคะ เพิ่มเพิ่มและก็เพิ่ม เมื่อกี้ลงยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราเพิ่มไปเลยค่ะ
เพิ่มไปจุดนี้นะคะเพื่อตามทุนคืนนะคะพี่คะถ้าลงจุดไหนให้เพิ่มจุดนั้นด้วยนะคะ เป็นสิบนะคะโอเคเนี่ยเห็นไหมถ้าน้องเมื่อกี้อะถ้า น้องเอ้ยไม่ใช่เพิ่มไปยี่สิบเพิ่มไปยี่สิบนะคะโอเคลงหมายเลขยี่สิบเอ็ดอีกแล้วนะคะลงหมายเลขยี่สิบเอ็ดอีกแล้วพี่ขาเห็นไหมลงหมายเลขยี่สิบเอ็ดอีกแล้วนะ ก็เดิมพันซ้ำนะคะก็ใส่ไปที่
อีกหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยไม่ใช่ไม่ใช่อีกหนึ่งร้อยส่วนตรงนี้นะคะใส่ไปอีกยี่สิบนะคะ เพราะว่าลงเมื่อกี้มันลงยี่สิบเอ็ดตรงนี้ด้วยไงโอเค
ไปค่ะตามทุนคืนค่ะ ตามทุนคืนค่ะ อันนี้วัดใจแล้วนะวัดใจแล้วนะคะ ไม้นี้วัดใจแล้วนะคะต้องลงให้แล้วนะคะ
ต้องลง
แล้วนะคะลงมาที่หมายเลขศูนย์ค่ะลงมาที่หมายเลขศูนย์นะคะ
ใจมาที่โอ้โห
สองพันสี่ร้อย บาทนะโอ้โหนะคะเราได้กำไรขึ้นมาเลยนะก็คือ หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะในการตามทุนคืนของเราพี่ๆคนไหนชอบนะคะก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะคะไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นนะคะก็ตามไปดูได้ที่ช่องของน้องได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ